หัวข้อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟซครับ channel คนนี้กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาต่อกันกับใน
แล้วก็การ
SCB นะครับผม
เตรียมสถานการณ์ต้อนรับ
SCB เป็นเกมแนว
เทมนี
ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวอีกไม่นานนะฮะเราจะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ
น้องที่
ชื่อบุ๊กนะครับเป็นแขกรับเชิญนะครับ
ที่ชม จังหวัดของเรา
โอเค ก็นะฮะ อันนี้ก็แบบ
ที่นะครับ
ให้เราเลือกสายอาชีพแล้วก็มาสู้นะฮะ
เพราะเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นพระพรแห่งมากครับ
สู้ทำไมนะมันบาป
อย่างมาก
นะครับ ผมไม่อยากสู้ ก็แบบ
รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ ที่เราจะเรื่องหลายอย่างนะครับแต่เรื่องนี้
มาต่อ เรียบร้อย
เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็
นะครับ เราก็ต้องฆ่าฝ่ายตรงข้ามนะฮะ
ที่เป็น blessing ที่สำคัญที่สุดโอเคไหม
เรียบร้อยตายไปอีก
แต่ยังไงก็ตามแต่ครับ การเตรียมต้อนรับฮุนจีนิมและเทมานิมมาสู่ประเทศไทย ครอบครัว พี่น้องแต่ละคนแต่ละครอบครัว ไม่อย่างไรแต่ละศูนย์ได้หรือไม่อย่างไรก็ต่อเมื่อ ความเข้าใจของเรา แล้วก็ นะครับเพราะเราต้อง
โอเคครับต่อ
ไปสู่ความจริงจังร่วมกันโอเคไหมครับ นี่คือพระเมตตา
โอ๊ย
ครับอยากจะขอทราบพี่น้องคนไหนในห้องประชุมนี้เคยไปช่องเพียงไหมครับ
ตายฮะ โอ้
นะฮะ
โอเคมาต่อ
ส่วนใหญ่นะครับ
ยิง
ครับขอให้เรามาร่วมกันเต็มที่ครับสำหรับการ ศึกษาเนื้อหา ครับ
เดี๋ยวเราแป๊บนึง รู้สึกว่าเล็งยากเหมือนกันนะ
เป็นเรื่องของ ความเข้าใจเกี่ยวกับทีมหลัก
โอ้ย เออ
แล้วก็
ยิงครับยิงยิงยิงเออ โลมาสเตอร์โลมาสเตอร์ โล
ไม่ให้แผนการที่ชองเพียงนั้นเกิดขึ้น
โอ้ยตายกันแล้วนะฮะ
ทัศนคติของเรา
ตายได้ตายดี
เราทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะได้รับพระพร
นะครับ อุ้ยตาย
ที่นู่นกิจกรรมโดยมีศูนย์กลางที่
ฝ่ายตรงข้าม
จินิมเทอร์มานี ที่เขานั้นจะทำแอป
ข้อดีของวิเทอร์คือมันยิงแบบตรงๆนะฮะ แต่มีโอกาสคลาดเคลื่อนนิดหน่อย แค่
ทัศนคติของ ผู้คน
โอเคไป ยิง
นะเราระดมกันเรื่องเดรส เรื่อง เรื่องที่ คัญแล้วก็อยากให้
โอเค โอเคไปไปโอ๊ย
รู้สึก
เจ็บ เดี๋ยวขอจัดการไอ้ตัวด้านบนก่อนนะฮะ รู้สึกแกสบายไปไหมฮะ
นะเราเราดมกันเรื่อง blessing เราดมกันเรื่อง
เออมากนักเหรอ
เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยากให้
ฮะ
ครับรู้สึกว่านี่คือ blessing ที่สำคัญที่สุดโอเคไหมครับ
โอ้ยตาย
นี่คือ blessing ที่เป็นแก่นสารที่มาสู่ประเทศไทยของเราแล้วก็มาสู่ทุกๆคนครับแต่ยังไงก็ตามแต่ครับ การ ไปสู่
โอ้ย ยิงไม่โดนเลย
ได้หรือไม่อย่างไรแต่ละศูนย์ได้หรือไม่อย่างไร โอเคทำงาน
เรียบร้อยครับ
นะครับเพราะเราต้อง ไปสู่ความจริงจังร่วมกันโอเคไหมครับ
โอเค เจอฝ่ายตรงข้าม
โอเคไหมครับพี่น้อง นี่คือ มากนะครับ เอ่อผมก็อยากจะขอพูดเนื้อหานี้ ฟอร์มนะครับ นะจะอยากจะอธิบายให้ครอบคลุมเรื่องประเด็นสำคัญ นะครับ แล้วก็ อะไรคือแรงผลักดันของพระเจ้าแล้วก็พระไม่แท้จริง ในการที่จะให้แผนการที่ชองเพียงนั้นเกิดขึ้น นะครับว่า เรา ที่จะนำ Absolute Good Spirit แล้วก็ทูตสวรรค์จากทะเลสาบชองเพียงมาสู่ประเทศไทยของเราโดยเฉพาะระหว่างหนึ่งสองนะครับ อันทัศนคติของ ต่อความสำเร็จ ครับแล้วก็ในช่วงเลคเชอร์ที่สองนะครับอาจารย์ ที่ แล้วก็ประเด็น โอเค ความหมายของแผนการพระเจ้า ที่ชองเพียง ความมุ่งหมายของแผนการนี้นะครับ เกิดขึ้น บนพื้น
โอเคนะก็แบบวันนี้นะสำหรับใครที่อยากมาเล่นก็สามารถที่จะมาเล่นกันได้นะครับ
ให้
โอเคก็อาจจะเงียบไปหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ
โดยเฉพาะ
แล้วก็อ่ะให้ดูนิดหนึ่งนะอันนี้คือหน้าตาของน้องบุ๊กนะฮะ
ล้วนทวีพระเจ้า
อ่ะนี่น้องบุ๊กนะฮะ ซึ่งจะเป็นแขกรับเชิญนะที่จะมาเล่นกับเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ให้เกิด